ซี วาย พี สวัสดีครับ <coughs> เมื่อวานมีโอกาสได้ นั่งอ่านคอมเมนต์หรืออ่านโพสต์ต่างๆในกลุ่มงานรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งน้อง บอกอายุ ยี่สิบสาม ปี มาสมัครงานรักษาความปลอดภัยเป็นรปภ นะแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยงานรปภ เขาเอาไว้ทำกันตอนอายุ หกสิบนะตอนนี้ไปหางานอย่างอื่นทำก่อน นะครับเอ่อมันก็ไม่ได้ผิดนะความคิดแบบนี้แต่ แต่ที่มันผิดก็คือว่าถ้าอายุ หกสิบ ทำงานรปภนะครับหลายบริษัทก็ก็ไม่รับแล้วนะครับ หลายหลายหลายบริษัทโดยเฉพาะ ซี วาย พี เนี่ยรับไม่เกิน ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า นี่ก็ต้องดูก่อนด้วยนะครับว่า สุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรเพราะว่า งานรักษาความปลอดภัยงานรักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ว่าจ้างนะครับอายุ หกสิบ แล้วบางทีมันก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็บริษัทต่างๆที่ได้มาตรฐานก็จะไม่รับนะเรามาดูข้อดีกันว่าทำงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีข้อดีอะไร แน่นอนงานรักษาความปลอดภัยทำงาน สิบสอง ชั่วโมง ทำไมถึงบอกว่า สิบสอง ชั่วโมงเป็นข้อดี นะครับชีวิตเราต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะครับมันมี โอ ที อยู่ในตัวนั่นเอง นะทำงานโรงงานทำงานอะไรอย่างที่อื่นเนี่ยเงินเดือนมันตายตัว แปด ชั่วโมงถ้าตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทเนี่ยเราไม่พอกินอยู่แล้ว แต่งานรปภมันทำงาน สิบสอง ชั่วโมงนะครับอ่าค่าแรงขั้นต่ำก็ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาทเดือนหนึ่งก็ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ละนะครับมันก็สามารถที่จะ อ่ามี เงินใช้จ่ายได้พอสมควรนะครับพอสมควรสำหรับคนที่ใช้เงินเป็นเนี่ยมันก็เหลือเลยล่ะนะครับไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิสูงนะครับจบป หก ก็ได้นะครับจบป หก ก็ได้อ่านออกเขียนได้สามารถใช้ สื่อโซเชียลเป็นณปัจจุบันมันมันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วนะครับการเล่นไลน์เล่นเฟซอะไรต่างๆนะมันมีการส่งรายงานทางไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอ่านออกเขียนได้มันต้องเขียนหนังสือได้นะครับเพราะว่ามันต้องอ่าเขียนรายงานได้นะครับ นะครับมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็น ช่วยเหลือสังคมนะครับมันมางานเป็นรปภในการช่วยเหลือสังคมระดับหนึ่งนะครับมีรายได้ที่มั่นคงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นว่าห้าร้อยห้าสิบแปดบาทเนี่ยประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะครับประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ก็ มันมีโอกาสที่จะเก็บเงินเลยล่ะครับมีโอกาสเติบโตในสายงานอันเนี้ยผมบอกได้เลยนะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ย นะผมไม่ได้อัปเดตข้อมูลมาพักสักพักหนึ่งแล้วนะมีอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บริษัททั่วประเทศนะครับต้องการแรงงานด้านนี้ เยอะมากนะครับเยอะมากและไม่ใช่ต้องการแรงงานอายุเยอะ นะครับถ้าคุณก้าวเข้ามาในอายุยังน้อยเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะเติบโตในอาชีพนี้สูงมากและเงินเดือนค่อนข้างสูงนะครับเงินเดือนค่อนข้างสูงณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมจ้างสายตรวจเนี่ยก็ สองหมื่นห้าพัน ครูฝึกก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ นะครับซึ่งงานเหล่านี้มันไม่ใช่งานที่ไปแบกหามเป็นงานที่ใช้สมองนะครับใช้สมองนะครับงานรักษาความปลอดภัยไม่เคยใช้ให้ใครไปแบกไปหามนะครับ นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเชื่อไหมณปัจจุบันผมอายุห้าสิบเจ็ดปีทำงานด้านนี้ มีความรู้ใหม่ๆเข้ามาเสมอดังนั้นแล้วงานรักษาความปลอดภัยไม่ใช่เหมาะกับคนสูงอายุ เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถเข้ามาทำได้งานได้ต้องเป็นคนไทยด้วยนะนะครับต้องเป็นคนไทยด้วยนะครับงานอาชีพนี้นะครับฝากไว้งานรักษาความปลอดภัยไม่ได้เหมาะสำหรับคนผู้สูงอายุนะครับเหมาะกับ ทุกเพศทุกวัยที่รักในงานบริการสนใจทำงานกับเรามาหาเราสิครับพุทธมณฑลสายห้าหรือโทรตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ